เอาล่ะพี่ซีน้องโซตอนนี้เรากลับมาเป็นแล้วนะสำหรับรายการวิทยทีวีแล้วก็กลับไปอยู่กันในเกม Real Life Minecraft นะหลังจาก part ที่แล้วนี่โอ้โหเราไปทำการผจญภัยข้างใต้ dungeon ของเราใช่ไหมแล้วก็ทำการเสพพวกที่ออเทสมาแล้วก็ฟาร์มกันอย่างเมามันเลยนะหลังจากปิดคลิปเนี่ยเราก็ไปทำการฟาร์มกันมาคือเบเกตไปฟาร์มมาแล้วพวกเราก็ไปแอบฟาร์มกันมาด้วยนะคือตอนนี้ตัวผมนี่เป็นแบบว่าอัศวินอย่างแท้จริงเลยเห็นไหมมีชุดเพชร diamond ด้วยนะเป็นยังไงโอ้มึงแต่งตัวแล้วนี่หว่า
ของเต็มตัว
ใช่กูก็กลัวตายเหมือนกันกูกลัวตายเว้ย
เอาเพื่อนแต่งตัวแล้วด้วยว่าโอ้ยไอ้กูไม่อยากจะเชื่อเลยมึงจะใช้เป็นชุดนี้แล้วอะไรอ่ะ
เออไอผมไปตีพี่พีแล้วนกพี่พีเขาจิก
เออ
ไอพี่สั่ง
ดีมากเลย
ไอพี่สั่งไอ้นกสั่งนกมันหยุดดิพี่
สั่งสอน ต้องสั่งสอนสั่งสอน
มึงสั่งไอ้นกมึงหยุด
เออ
สั่งยังไง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
สั่งอย่างนี้ไงสั่งอย่างนี้ไง
อย่ารับน้อง
สั่งอย่างนี้ไง
อย่
เอานกตาย
สั่งอย่างนี้สั่งอย่างนี้ไงมึงเคยบอกกับเด็กไว้ว่าใน
า
Minecraft part นั่นนี่ใช้ในชุดทองใช่ไหมตอนนี้เปลี่ยนเป็นชุดเพชรแล้วเหรอเพื่อน
เออทองมันหายากมากเลยอะตอนเนี้ย
ฮะ หายากตรงไหนว่าง่ายจะตายไอ้โหแต่มึงจับไปตัวนี้มาใช่ไหมตัวนี้มันอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยป่ะ
ใช่ใช่
เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะแล้วก็เบเกตนี่ก็เป็นสายแท่งอย่างสมบูรณ์แบบเลยแต่พวกเราทุกคนมีโล่หมดเลยว่าโคตรเท่เลย
ใช่
เออ
พวกเราไปแทงกันหมดเลย
ไอ้คือเราสำเนียกตัวเองได้ว่าถ้าไม่มีโล่ตายหาแน่เว้ยแล้วก็หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่บอกว่าเราไปฟาร์มที่ออทิสมาก็คือว่าทำให้เรานี่มีชุดเขาเรียกว่า diamond กันหมดเลยนะแต่ว่าถึงจะเป็น diamond แล้วก็มี enchant มีอะไรเนี่ยอยากจะบอกว่าตายโคตรง่ายเลยนะไม่รู้ว่ามี diamond ไปเพื่ออะไรโอเคแล้วก็อยากจะบอกว่าเบเกตเนี่ยไปสำรวจมาแล้วก็ไปเจอที่วัด dungeon มาด้วย
ใช่ใช่
ไอพี่มึงรู้เปล่าว่าตอนมันไปเนี่ยมันไปเจออีก
เราเป็นเพื่อน
biome หนึ่งเว้ยเพื่อน
ไหนวะ
มันเป็น
เราสีม่วงเลย
biome สีม่วงที่แบบว่าน่ากลัวมากๆเลยเนี่ยอันที่สี่เนี่ยเห็นป่ะอัมบราแอกาสกาเนี่ยภาษาอะไรเนี่ยเห็นป่ะนี่แล้วเว้ยอันนี้สุดยอดเลยแต่จะพึ่ง warp ไปนะ warp ไปแล้วอาจจะตายได้นะเพื่อน
พี่จะกลายเป็นฝุ่นเลยจะวาร์ปไป
warp ไปแล้วกลายเป็นฝุ่นเลยนะรู้สึกว่าตรงนั้นที่โอ้โหเบเกตมันไปบอกว่าพี่ผมเจอตัวอะไรเต็มไปหมดไม่รู้นะเฮ้ยแต่ว่าวันนี้นี่เบเกตนี่แถวบ้านเรามันมี
เออ
dungeon อยู่ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ว่าเรามี dungeon
ไปแล้วเราไปสำรวจกันดีกว่าอยากลองของแล้วใช่ไหมนักรบฟาร์มมาต้องลองของหน่อยดิ
นี่ ทางนี้เลย
เนี่ยรู้เลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยอยากจะลอง power แล้วแบบว่าเขาเรียกว่านักผจญภัยแบบพอได้ดาบใหม่แล้วมันเปรี้ยวเข้าใจว่าเปรี้ยวแบบปาร์ตี้เราไม่มีใครสามารถโค่นเราได้แล้วก็ตายเหมือนตายเหมือนใน Sword Art ไงพี่มันจำได้ไหม ที่เข้าไปในห้องกับดักไง
แต่ว่าเราเพิ่มเลือดกันมานะที่เราฟาร์มอีเวนต์น่ะเลือดเราเยอะมากเลยตอนนี้
ใช่ใช่ใช่เลือดเราเยอะมากเลยครับเพราะว่ามัน drop เป็นของครับหัวใจด้วยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็นี่ด้วยกูมี accessory ด้วย
โอ้
โอ้
เออพี่ใช่พี่มีกันตาบอดไงพี่มีกันตาบอด
นี่ไง ใช่ มีกันตาบอดแล้วก็มีโล่แล้วก็มีนี่โอ้โหนี่เห็นป่ะนี่เพิ่มหัวใจมาดวงครึ่งเว้ยสุดยอดเลยครึ่งดวง โอ้ย dungeon จี้นะ
เจน โอ้
ไงมี creeper อยู่ข้างหน้าเนี่ยต้อนรับเราด้วยสาวสองตัวตอนนี้มี creeper พิเศษด้วย
เอ้ยเอ้ยโอ้
ไม่กลัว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 
มีครี มี creeper พิเศษ
เฮ้ยฆ่า
เฮ้ยไม่ทำหรอกนี่
มันก่อนระเบิด
สถานเชิญ
เออดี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 ได้ของด้วย
ใช่
เฮ้ยบูมแมลง
โอ้ไอ้ลองกดใช้ดูไอ้ enchant ด้วยเหรอ
โอ้ย
โอ้ฟาร์มหมู
ปาไปปากลับด้วย
บูมแมลงบูมแมลงว้าว
ไปทางเข้าอยู่ไหนตรงนี้ปะโอ้นี่ไง
ทางเข้าอยู่ตรงนี้ใช่
โอ้โหพี่มึง summon มึงโคตรลกเลยว่ะเพื่อน
ใช่แต่มันโหดร้ายมากเลยโอ้
ใช่มีเค้กให้เราก่อนลงไปด้วยก่อนไปหาความตาย
โอ้มีเค้กให้เราด้วยเหรอ
ลงมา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 
ค่อยตามกันมาค่อยตามกันมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เฮ้ยค่อยตามอยู่
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบรีบแล้วเดี๋ยวเดินใหม่เว้ยเข้าใจไหม
ไม่เป็นไร ผมกำลังปักท็อตตามหลังไปเรื่อยโอเคมันไปแล้วไป
โอเค
โอ้ไอ้ลงมาได้ตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยโอ้ประตูมันขังไว้หมดเลยเนี่ยที่ผมมาเนี่ยมันขังไว้หมดเลย
โอ้ โอ้ว้าว
จนกว่าจะเข้าไป ต้องเลือกทางเข้าสักทางนะ
ต้องเลือกทางเข้าสักทางนึงเหรอในฐานะที่มึงมีมันสมองเยอะที่สุดมึงเลือกทางไหนพี่
โอ้ เยอะที่สุดแล้วใช่ไหม
เยอะที่สุดละใน
มีสามทางให้เลือกนะ
กู
ฐานะที่มึง up INT มาเยอะมาก
โอเคกูเลือกที่จะกลับขึ้นไปไป
ตลกเหรอตลกเหรอ
เฮ้ ยประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
ตลกเหรอโอเค
นี่ประตูนี้ประตูนี้โอเค
อ่ะแล้วเข้ายังไงเนี่ยเข้ายังไงต้องขุดเหรอ
ก็ขุดไปเลย
โอเค
นี่
ขุด
ขุดไป
ขุดขุดขุดโอ้
ไปเลยขุดไป
เลยขุด
เนื้อขุดให้
เลย
ขุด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  โอเคเข้ามาแล้ว
โอ้นี่แหละ dungeon
ว้าว
ไปเลยให้ตากล้องนำโอ้อันนี้เปิดไฟใช่อันนี้เปิดไฟเนี่ยมีไฟอยู่ข้างบนหัว
โอ้นั่นไงมีจุด spawn แล้ว
เฮ้ยตรงนี้มีห้องด้วยพี่บุ้งข้างหลัง
โอ้ห้องอะไรอ่ะ
ห้องอะไร
เนี่ยมีห้องอยู่ตรงนี้ด้วย
ลองเข้าไปดูดิ
<laughs> มีที่ตีเหล็กอยู่อันเดียว
โอ้ที่
โอ้กล่องสมบัติ
เอ็นชาร์เหรอ
โอ้ ไอ้นี่มันที่ตีเหล็กโอ้สถาน
โอ้ที่ตีเหล็ก
โอ้
ที่ตีเหล็ก
ชะมัดเลยขุดกลับดิรออะไรอ่ะ
เอาดิ
ขุดกลับดิ
เอ้ยโอ้มันเอ้ยมันมีระบบเผาแร่แล้วเก็บของอัตโนมัติด้วยเหรอโอ้โคตรดีเลย
โอ้
ว้าว
เรา
เนี่ยระบบที่มันทำเอง
เฮ้ย
ควรมาใช้นะ
มีธนู enchant enchant book ทั้งนั้นเลย
โอ้เก็บไว้เก็บไว้
โอ้
เฮ้ย
เก็บไว้
temperate blade ว้าว
เก็บเก็บเก็บไปหมด
เก็บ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 โอ้นี่คือ dungeon จริงๆอ่ะไม่ใช่
ขโมย
dungeon ปลาหีใต้ดินด้วย
เฮ้ย
อะไร
โอ้ยอะไรเต็มเลย
โอ้มีตัวอะไรเต็มไปหมดเลย
จี้จี้นั่นควาย
คือ
มีโล่ด้วยธนู
ไปออกมาเลยฆ่ามัน
นี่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 
นี่หมุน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 
เฮ้ยต้องปรับเป็น มุมมองสามมิตินะ
โอเค
โอ้ยผมมึนหัวมันมีตัวพิเศษ
โอ้กูกันกูป้องกัน
ดีมากพี่ดีมากไอ้ warrior ทำงาน warrior ทำงาน
โอ้หมุนมันเลยหมุนมันเลยเออโอ้หมุนหมุนแรงมาก
ไม่ได้บอสนี่หว่าบอสดิ
ใช่ใช่ตัวพิเศษตัวพิเศษ
โอ้ยหมุนแรงมากลูกกูโหดมากเลย
โอ้
นี่ตัวพิเศษ
โหสุดยอดพี่ตัวนี้สุดยอดเลยว่ะตัวของมึงเนี่ย
โอ้
ไม่ไร้ประโยชน์อีกต่อไป
เอ้ย ตรงนี้มี spawner นี่ปัก
โหดมาก
ปักไป
ท็อตเลย ตีทิ้งเลยเนี่ย้มันเลยนี่ตี spawner ทิ้งเลย
โอ เฮ้ย potion of healing เสร็จกูขออนุญาต heal ก่อนเลย
ตากูพลามากตอนนี้
โอ
อิ่มมากอิ่มมาก
้
ไปลงไปตรงทางที่มีบอสไหม
ก็ดีนะ
โอ้ย spawner
โอ้ spawner
อ๋อ
ขุดขุดขุดปักไฟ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 เฮ้ย
นี่ โอ้ ย
เออ Jesus Christ
โอ้ยมันออกไปอีกแล้ว
กลับไปที่สว่างกลับไปที่สว่างกลับไปที่สว่าง
กลับมากลับมากลับมา
ระวังโดนตีหัวนะระวังโดนตีหัวใช้ bandage ด้วยฆ่ามัน โอ้ยนักรบเราสุดยอดเลยว่ะ
โอ้
โอ้ดูของ drop ดิ
โอ้
ดูของ drop ดิวะ
โอ้เยอะมากเยอะมาก
ในนี้มีอะไรบ้างโอ้ในนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
โอเคไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยเคลียร์ทุกดันไปเลย
โอ้ต้องไปประตูอื่นต่อใช่ไหมเนี่ยรอบนี้
ใช่เคลียร์ทุกรูไปเลยอุ้ยนี่คืออะไรวะ
เอ้ยนี่มันนี่มันมีของ drop มันมีของ drop
ไหน
นี่ potion regeneration ได้ทุกคนเลยนี่
โอ
โอ้ว้า
้
ว very good อะไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
ทุกคนกูตาพร่ากูโดนบัฟอะไรไม่รู้
ไปกันเลย
มึง
มองอะไรไม่เห็น
ลืมกินน้ำเปล่า
เอาไม่รู้น้ำอยู่ไหน
ใช่ น้ำพี่ไม่มีน้ำเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่เป็นไรผมคราฟน้ำมาแล้วไม่ต้องเป็นห่วง
โอเคโอเค
โหไปสมแล้วล่ะที่เป็นเบ้ประจำตระกูลเฮ้ยข้างล่างนั่นอะไรวะสุดยอดบอสเหรอเห็นชื่อมันว่า
เราลองไปมัน
เฮ้ย
มีลึกกว่านี้นะมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกมันมีลึกกว่านี้
เอาลงไปได้อีกเหรอ
ใช่
โอ้กับดักมีกับดักละ
มันมีกับดักด้วยลาวาโผล่แล้วก็หยุดโผล่
โอ
นี่ไง้ ลงไปลึกกว่านี้ไง
โอ้
เอาโดนตีโดนตี
แม่ ช่วยด้วย
<laughs> ลงไปดิลงไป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 
ช่วยด้วย โอเคโอเคโอเค
ลงไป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 หาทางอื่นแล้วขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ตกใจมากตกใจมาก
ขึ้นมาพี่พีขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเคอ้าเอาอะไรอ่ะ
โดนเผาหัวตาย
โดนเผาหัว
เอาหยดใส่หัวดังแม่เลยอ่ะ
ไอ้มัน เป็นที่ตัวอะไรอยู่ในลาวาวะตัว
ไอ้ตัวนี้ โคตรใหญ่เลยพี่บูมดู
อะไรวะ
วิ่งไปใหม่วิ่งไปใหม่
เอาธนูยิงแม่งเลยโอ้โหไม่ได้ What
ไม่ได้แสดงว่ามันอยู่ที่อื่น
ขุดไปหาแม่งเลยไหม
ไหนไปได้ปะ
โอ้นี่ไงไม่ได้ตัวอะไรวะ
เฮ้ย โอ้ยกูลองเสกลูกน้องลงไปไหม
ตามมัน
เอออัดลูกน้องเราไปดิพี่อัดลูกน้องเข้าไปดิ
ถอย
อัดลูกน้องไปอัดลูกน้องไป
อะไรมันจะเกิดข้างบน
เอ้ยอัดลงไป
โอ้ ยมัน ดำมืดดำมืด
อัดลงไปอัดลงไปเอ้ย
โอ้ยกูลงมาแล้ว
เอาละ โอเคกูลงไปด้วยกูลงไปด้วยโอ้จี้นั่นใครบอสนี่หว่า
โอ้ ยก็อดซิลล่า
ตีมัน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 
ไอ้ฟันมัน โอ้โหโอ้โหโอ้ดูเดือดมาก
ฟันมันเจอลีโอไนดัสอย่างกู
โอ้ลูกก็หมุนลูกก็หมุนโอ้
โหมันตายโคตรยากเลยอ่ะ
โอ้ยหมุนเลยลูกพ่อลูกหมุนเลย
ไม่แต่มันไม่ทำอะไรเราเลยเออ
มันทำไม่ได้ตัวมันติด
What ช่วยตีอยู่ช่วยตีอยู่ช่วยตีอยู่
ตายตาย
นิดเดียวฮะเบอร์
ตายสักที ตายสักที
ไปแล้ว
เออโอ้ย
โอ้
โอ้ไอ้ medkit drop medkit ใครอยาก
โห
เฮ้ย
ได้ medkit
มันคือบอสดีว่า
อิมโซโตนเฮ้ยโอ้โหกูจะอาจจะเชิญมันได้นะ
imp soul stone ถ้าเกิดพี่กดใช้มัน imp ดวงวิญญาณ imp จะเป็นของพี่พี่เอาไปเลยนี่
โอ้มา
โอ้เอาไปดิ
เฮ้ยกูได้โล่อะไรมาไม่รู้อะโล่ป้องกัน knockback อย่างสมบูรณ์แบบเหรอ
โล่นั้นต้องเอาไปใส่ accessory ถึงจะคุ้มเพราะมันไว้กันเด้งใช่แล้วเอาโล่ปกติมาถือมือ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ไหนวิญญาณอิมอยู่ไหน
เอา
นี่วิญญาณ imp อยู่นี่
ไอพี่เอาวิญญาณอิมไปแล้วเอาโล่นั้นให้กูดิ
เอ้ย
เอา
ก่อนหน้า
กดใช้เหรอต้องกดใช้เหรอ
ใช่กดใช้โอ้
โอ้
โอ้ยิ้ม
เฮ้ย
อิมเป็นของกู
อิมเมลมันพี่
โอ้หน้าตาน่ากลัวจังมัดไอพี่ทิ้งโล่นั้นไปดิให้กูดิ
เฮ้ยหนูอันตรายมากเลยนะตัวเนี้ย
ลาเฟสติงแต่มู
เฮ้ยถ้าไม่ใช่หนูไฟไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้
โอ้โห
ย
โอ้ยป้องกันป้องกันช่วยด้วย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
เอามาก่อนหน้ามันจะไข่ในตัวกูมาก่อนหน้ากู
ตีแล้วตีแล้วตีแล้ว
โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำตามเบลอตามเบลอ
เอาหิวน้ำเหรอ
เฮ้ยหิวด้วยหิวเหมือนกันหิวทุกอย่างหิวข้าวด้วย
ทำไมเลือดกูเยอะจังอะ
ฮะเลือดไหน
ทำ ไมเลือดกูขึ้นมาเป็นหลอดเขียวอะไรด้วยเนี่ย
ไหน
ฮะ อะไรอะมันเกาะหน้ากูเนี่ย
พี่
ไม่หามึงต้องหาดาบตีด้วยนะพี่
โอ้กูไม่มีเลยไม่ได้เอามาเลยเพื่อน
อย่างนี้ไม่ได้นะมึงถูกตัวอะไรเกาะด้วยมึงเน่าเลยนะ
โอ้ยพี่จะตายแล้วพี่เอา med kit ผมไปใช้
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย
พี่เอา med kit ผมไปใช้นี่พี่เอา bandage ไปใช้เอา
นะ
bandage ไปอันนี้เอา med kit ผมไปใช้ไปเอา
โอ้
ไหน
med kit ไปใช้เดี๋ยวใช้ก่อนใช้ก่อนใช้ก่อน
นี่อะไร
โอเคใช่แล้ว
เร็ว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  โอ้จะตายละกูจะตายกูจะตาย
ใช้เลือดเต็มเลยใช้เลือดเต็ม
โอเคกำลังใช้อยู่
เอาพี่ผมติดพิษนี่หว่า
เดี๋ยวให้บูมอีก
เดี๋ยว พี่ใช้ med kit พี่ใช้ med kit โอ้ยโอ้ยรักษา ร่างกายรักษาบำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาท
อยู่ไหนกันอ่ะ
ไอ้นี่ก็หลงจังเลย
โอ้ไอ้ตรงนี้เป็นบันไดเหรอบันไดศูนย์กลาง
บันไดปะ โอ้อย่าบอกนะมีทางไปอีกอ่ะ
แต่ โอ้โหสี่ทางเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ตายไอ้ทางนี้ไหมดูน่าตื่นเต้นนะทางเนี้ย
ไอ้แต่ว่าทางนี้มีลาวาสีแดงเนอะหรือว่าผมไม่รู้เนี่ย เราเดินตามทางดีกว่าโอ้โหไอ้ตกเนี้ย
โอ๊ย อะไรเนี่ยโอ๊ยกล่องกูแก้ว
ไอ้เหี้ยกูตีมึงไม่ได้เว้ยพี่มันมาช่วยตัวเอง
ตีละตีละตีละ ระวังหน้าล่วงล่วงล่วงตรงนี้นี่
โอ้โหข้างล่างเฮ้ยอย่าดันกูอย่าดันกู
พี่บูมอย่าล่วงเลยนี่อิสปาร์ตาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวลูมานี่คืออะไรอะ glowstone เดี๋ยวกินแม่งเลยดิ
โอ้ตัวสว่าง
ตัวสว่างเหรอเฮ้ยเหี้ย skeleton แย่ละ
ตัวพี่บูมสว่าง ไอ้ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
โอ้
รีบๆฆ่าก่อนอันตรายอันตรายเดี๋ยวมันยิงเข้าหัวตายเว้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้โหพี่บูมพลาดตู้นี้เหรอ
โอ๊ยอะไรอีกเนี่ยกับกูเนี่ย หยุด โอ๊ยนี่
โคตรแซดเลยมีชีวิตมึงอะชีวิตนักเวทมึงอะแล้วไปกินแต่พวกดาบด้วยโคตรเหี้ย
ถือแต่กระทาพี่มีกระทาเวทไม่ใช่เหรอทำไมไม่ใช้อ่ะ
มันหมดไปแล้วอ่ะใช้เล่นหมดแล้ว
เอาก็เย่เย่จุ๊บไหว
กูใช้เล่นหมดแล้ว
โคตรแย่เลย
ไอ้มันนี่มารวมตัวกันเมื่อกี้พี่บูมพลาดไปกล่องหนึ่งมี potion regen ขนาดเล็กอยู่
โอ้ดีดีดี
โอ้
เอาไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเสียเวลามากเกินไปละ
เจ๋ง
นี่เลย โอ้ข้างหน้านี่มันลาวาหรือว่าผมวะเนี่ยไอ้มีกับโน้ตให้เล่นด้วย
โอ้
ไอ้ที่นี่แกเอ้ย โอเคมันไม่ไล่กู
ไอพี่กลัวไอพี่ตัวกลัวตัวเฮียนี่เขาขึ้นหัวใจแล้วเว้ย
มันมีอะไรลงจง
โอ้ไม่มีอะไรแล้วเคลียร์แล้ว
เฮ้ยชนะละ
ไปทางอื่นเนี่ยไปทางอื่นเฮ้ยพี่บูมพี่ลองกินยานี้หน่อยผมได้มาเมื่อกี้เนี่ย
กูว่าละ
ยาอะไรอีก
มันอยู่ในกล่องเมื่อกี้โอ้โหดูสถานะ
โอ้สถานะเฮี้ยมากน้องให้พ่อมึงกินเถอะ
เฮ้ยแต่เลือดมัน regen 3นะดูดิมันเอาไว้ regen เลือดเลย
ไม่สนใจโว้ย
โอ้
ให้พี่มันกินไป
พี่เอาไปไว้เลือดตัวเองไปเฮ้ยนี่ไงโอ้แผ่นเพลง shortcast
โอ้ใส่นี่อาจจะมีตัวอะไรออกมานะ อ๋อคือเวลาจบ dungeon จะต้องมีเพลงตอนจบไง
อ๋อแล้วจบแล้วเหรอ
เราก็ใส่เพลงเพื่อให้มันจบไงเข้าใจไหม
ใช่เราฆ่าบอสไปแล้วบอสใหญ่ของดันอ่ะ
นี่มันเพลง Minecraft คลาสสิกเลยดีกว่า
<laughs>
นี่เอาแผ่นดินออกเลย
อ๋อเงียบเลย
ขุดกลับบ้านด้วยโอเคเรากลับบ้านก่อนดีกว่าไป
โอเค
อย่าลืมนะเรายังมีอีกหนึ่งที่นะรู้เปล่า
ใช่ใช่
ที่ไหนวะ
อีกหนึ่งที่ก็คือนี่ไงไอ้นั่นไงไบโอมใหม่ไง
โอ้
เฮ้ยกูว่าจะต้องเก็บพวกพิษเนี่ยแล้วก็มายืนใกล้ๆกันนะทุกคน
ทำไมอ่ะ
แล้วก็แบบส่งกลับบ้านไปพร้อมกันเลยไง
กลับบ้าน กลับบ้านไง
โอ้
เนี่ยในรูเนี่ยเข้ามาในรูตอกไอ้ตอกแดก้อน
กลับบ้าน อย่า
เนี่ย
damage นี้
เอาไปตายอ่ะ
เอาไม่ตายเหรอตี
เอาไม่ตาย
นี่
ตีกัน
เอาดาบตีให้ตายหมดเลย
อ๋อ
ไอ้เร็วเร็วที่โตฟันอีกวิ่ง
เฮ้ยเหลือกูคนเดียว
โดยฆ่าตัวตาย
เหลือกูคนเดียวเอาไม่มีที่ฆ่าตัวตายด้วยไอ้นี่ไง slash Q
ไอ้ใช้คำสั่ง
ทำไมเนี่ย
ว้าวสุดยอดสุดยอดเป็น dungeon ที่สุดยอดมากเลยเฮ้ยเอาของ
อ้าไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว
อะไร
อะไร
โดนจับหน้าอีกแน่เลย เฮ้ยถูกฆ่าตายโดยชิปักก้า
นี่เอาของทั้งหมดมาตกแต่งบ้านแล้วฝากของอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปกันต่อแล้วเร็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 ว
โอเค ไปไหนอ่ะ
ไปไหนไปนี่ไงไบโอมใหม่ไง
โอ้ได้เลยได้เลย
แต่ผมเจอนกสีแดง
มันน่าตื่นเต้นขนาดไหนกันเชียวไอ้นกสีแดงเนี่ยฮะ
ผมก็ไม่จะจับมันผมไม่จับมัน
โอเคนกปลาหีเฮ้ยค้างคาวดีกว่าข้างบนนะดูดิ
โอ้
ค้างคาวดีกว่าดูปล่อย
เออ
sonic boom sonic boom
เฮ้ยกูโดนเลยเนี่ยโอ้
เอ้ยผม
sonic boom sonic boom
ย
ตีมันไม่ถึงตีมันไม่ถึงไอพี่บุ๋มได้ที่นั่งมาใช่ไหมผมขอได้ไหม
sonic boom ที่นั่งเหรอที่นั่งอะไรอ๋อ saddle เหรอ
นั่งไง ผมจะเอามาใส่นกไง
เอาไป ดิเอาไปดิ
ผมจับนกได้แล้วผมอยากรู้ใส่ได้ไหม
ไหนใส่ดูดิ
ไอ้นกอยู่ไหนนก เฮ้ย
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 อีเวนต์นรกนรกนรกลง
What the heck What the heck ยายว่าจะ
ดิน นรกลงดินนรกลง
ไอ้บ้านออกจาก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 บ้าน
ว้า
ไอ้บ้าน
อีเวนต์นรกลง
บ้าน
อ้าบ้า
ดิน
ไอ้บ้านบ้าน
เฮ้ยออกเซิร์ฟออกเซิร์ฟ
ไอ้
ออกแก้วบอกออกแก้วไม่ต้องจบแล้วออกแก้ว ออกแก้ว
ลงดินนรกลงดิน
ไ
ตายตายแล้วตาปีกตายแล้วตาปีกตายรัวตายรัว
เฮ้ยกูว่านะ มันจะเฮี้ยเกินไปเปล่าวะ จริงๆนะ
คืออีเวนต์อ่ะมันมีเยอะมากพี่แต่เราโชคร้ายได้อีเวนต์นรกบนดินซึ่งเรายังไม่พร้อมอุปกรณ์เราไม่พร้อม
ดูดิโอ้โหแบบจังไรเกินจังไรเกินนายเอาครับไอ้นี่ถือว่าจังไรมากเลยเหมือนกูโดนเอาคืนใน GTA เลยแบบโปลงเลยเหมือนโปลงเลยเว้ย
เออโปรลงเซิร์ฟไปเมื่อกี้
กำลังใช้ชีวิตสงบสุขจับนกเลยจู่ๆก็โผล่มาเฉยเลย
โอ้เกมกูเครียดเลยโอ้โหเมื่อกี้ปะเก็นแตกเลยเว้ย โอ้ปะเก็นแตกเลยเฮ้ยอ่ะไม่ต้องไปแล้วมั้งจริงๆนะตรงนั้นอ่ะ ไบโอมใหม่อะไม่ต้องไปเลยมากวันนี้
และอีเวนต์จะไม่จบจนกว่ามันจะขึ้นว่าจบด้วย
อาจจะต้องอยู่ในถ้ำกันตลอดไปเลยนะอาจจะต้องสร้างบ้านใหม่ไงเฮ้ยอาจจะต้องส่งหน่วยรอดชีวิตขึ้นไปเพื่อไปเก็บของแล้วกลับมาบ้านใหม่ทำอย่างนั้นเรื่อยๆไงโอ้โหโอ้อะไรกันวะชีวิตจะต้องหลบซ่อนเออ
เราต้องสร้างบ้านจาก obsidian เท่านั้นนะ
เมื่อกี้ตอนเราทำบ้านกันสวยๆอะโอ้โหกูลมจับเลยกูเป็นลมกูเข่าเลยกูเข่าซูดเลย
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมกลับมาผมจะขึ้นไปดูผมจะไปสอดส่อง
เฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
เราต้องไปด้วยกันเราต้องไปด้วยกัน
เฮ้ยมันเป็นปีศาจจากนรกอาจจะแพ้น้ำก็ได้
Hellfire
โอ้
มันไม่กล้าลงมา
ย โอ้ร้อนมากไฟอะไรกัน
ไปนรกไง
มันร้อนโอ้
โอ้ยดูดิมึงดูมันถล่มบ้านแล้วดิโอ้ยมันปฏิบัติกับบ้านกูเยี่ยงขี้เลย
เออ
เฮ้ยกูอยู่ในน้ำไฟไม่ดับเลยอ่ะ
ไปนรกไง
ไฟนรกไงฮะ
เฮ้ย พี่บูมดูเสาฟ้ามาเลย
โอ้ไม่น
ลอยบน
เอ้ยเกิดมาโดนไฟเผาเอ้ยอะไรเนี่ยโอเคแล้ว
ะ โอ
เฮ้ย้เอ้ยมันหายไปแล้วเหรอ
โอ้บ้านเหลือแค่นี้
มันหายไปแล้ว
มาไปแล้วมันไปแล้ว
โอ้
จบแล้วเหรอจบแล้วเหรอ
ดูบ้านดูบ้านแล้วดิ ไม่ ไม่
ใช่
บ้านมึงจะ
อ้า วอะไรเนี่ย
โอ้ยดีนะกล่องพวกนี้ไม่แตกด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำลายแค่หน้ามันทำลายแค่หน้าบ้านโชคดีโชคดี
โชคดีไว้ที่เราลากมันออกจากบ้านก่อนถ้ากล่องแตกทุกอย่างแตกนะมึงเอ้ยโอ้มากาด
แล้วดูทุกอย่างที่มันทำลาย
มึงรู้สึกอะไรบางอย่างเปล่าวะเบเกตแล้วก็ไอพี
ทำไมวะ
มันรู้สึกเหมือนกับว่า part นี้จะต้องจบกันไปก่อนไหมวะ ว่า part นี้เนี่ยเป็นไอ้อีเวนต์มันบดขยี้หัวใจกูอย่างแรงเลยเว้ยตอนนี้กูไม่มีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อเลยมึงดูบ้านที่ลุงสาสร้างมึงดูกระจกที่เบเกตอุตส่าห์ค้ามามันหายไปหมดแล้วเว้ย
ประตูแสนสวยงามของผมพังหมดแล้ว
แม่งเอ้ย เอาล่ะพี่เต้นเบเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ opz TV แล้วก็เกม Real Life Minecraft นะโอ้โหวันนี้นี่นับว่าเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเป็นการเซอร์ไพรส์ที่จังไรที่สุดเท่าที่กูเคยเล่นเกมนี้มาเลยเว้ยจริงๆนะเฮ้ยกูโกรธแค่นี้นะอยู่ๆก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกับโปลงอ่ะโปลงแล้วทำแล้วเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเวรกรรมพวกพี่ที่เราเคยทำเด็กใน GTA อ่ะต้องใช่แน่ๆพี่มันต้องเป็นเวรกรรมกูเชื่อในเวรกรรมนะกูเชื่ออย่างแรงเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าจะกลับไปเอาชีวิตรอดในคืนที่หนึ่งวะ ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
โอเคนะครับก็สำหรับใครที่มากดไลค์กันนะใครบาบูบิเซ่แล้วก็เบเกก็ต้องขอบุญขอบใจขอบใจ thank you นะจุดนี้มากๆเลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบเกม RL ครับของเราแล้วก็เกม No Man's Sky ก็สามารถดูกันได้ในรายการ opz TV หรือว่าในช่องสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เกี่ยวไม่พีไปแล้วปล่อยเลย